สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้ก็อยู่กับงานขุดสระครับคุณผู้ชม งานขุดสระ อยู่กับ อยู่กับคุณทวดครับคุณทวด KOBELCO SK เก้าศูนย์เจ็ด Mark ทู ก็ถือว่าหารับชมได้ยากครับ ปัจจุบันนี้มีน้อยมาก แต่ว่าก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะ เขานี่ก็ยังมีความขลังอยู่ในตัวครับ เอ๊ะวันนี้นี่เจอแต่มุมย้อนแสงไม่รู้เป็นยังไงถือว่าตักเต็มไวดีเหมือนกันครับสำหรับรถสองร้อยตักใส่รถเล็กนี่โอ้ดีครับเป็นดินอ่อนนะผู้ชมนะ เป็นดินอ่อนๆครับดินทราย ก็เลย ไม่ได้ใช้กำลังเครื่องยนต์อะไรที่มากมายรหัสหรือว่าชื่อเขานี่เป็น เค เก้าศูนย์เจ็ด ขีดสองโอ้ดูจาก control แล้วนี่ระบบคันนี้น่าจะสมบูรณ์ดีครับระวังต้นไม้ได้ป๋าเอ้ยข้างหลังอ่ะขีดเส้นขีดเส้น <laughs> สำหรับ Mark ทู นี่ผมเคยเจอแต่ เอส เค ศูนย์สี่ห้า นะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็น เก้าศูนย์เจ็ด มันจะมี เอส เค ศูนย์เจ็ด ด้วยครับผู้ชม แต่ว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละ หรือว่า สองร้อย เทียบเท่าเหมือนกัน ความกว้างของปุ้งกีเขาก็ไม่ค่อยใหญ่ครับผู้ชมอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่าเทียบเท่ากับ พี ซี หนึ่งร้อยหกสิบ หรือว่าใกล้เคียงกับ พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ เอวก็อาจจะมีหลวมนิดหน่อยครับผู้ชม แต่ว่าระบบเครื่องยนต์หรือว่าระบบการ control เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่ อ๋อในจังหวะนี้เองก็รอ รถดัมมาเอาดินก่อนนะครับ <coughs> เอาเข้ามาแล้วครับทีมรถเล็กเรา โอ้ คันนี้นี่ boom arm สวยครับผู้ชม boom arm สวยมาก boom arm มีการเสริมแข็งนะครับ มีการเสริมแข็งน่าจะเป็นการเสริมแข็งมาจากโรงงาน โอ้ ลมแรงผู้ชมลมแรง โอ้ถือว่าหาชมได้ยากครับรถขุดรถคุณทวด แต่ว่ายังทำงานได้ไวทำงานได้ดี ถือว่ายังสุดยอดดีอยู่ครับ ดินนิ่มๆอ่อนๆครับตักสบาย โอ้เจอดิน เหนียวๆนิดหน่อยก็มีอาการคลางเหมือนกันครับสำหรับเสียงเครื่องยนต์เสียงปั๊ม เอ๊สำหรับการขุดสระนี่ก็เพิ่งจะเจอน่าจะเป็นงานที่สองมั้งครับตั้งแต่ถ่ายทำคลิปมา ส่วนมากก็เจอแต่งานขุดบ่อใหญ่ๆงานลอกนา งานแคริ่งพวกนี้ครับ เออรถเก่าๆนี่ก็ได้งานได้เงินดีเหมือนกันนะผู้ชมนะ ไม่มีค่างวดแต่ว่าก็มีค่าซ่อมครับ รถใหม่ๆเนี่ยก็มีค่างวดแต่ว่าค่าซ่อมไม่มี พอได้อย่างเสียอย่างครับ อ้าว คลิปนี้ก็เดินทางมา สิบสอง นาทีแล้วครับ รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องชอวัชรพลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ KOBELCO เค เก้าศูนย์เจ็ด ขีดสอง ก็ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ ลาละครับ